สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างไลน์กลุ่มขึ้นมานะครับ ก็เป็นไลน์กลุ่มของช่องนะครับ TcmTV นั่นเองนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าเกิดการคุยกันแล้วก็แบบ เจอกันเฉพาะวันเสาร์ก็คุยกันลำบากครับ จะคุยกันในช่องแชท YouTube ก็ลำบาก จะคุยในช่องคอมเมนต์ YouTube ก็ลำบากนะครับ ก็เลยเกิดกลุ่มไลน์นี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าจะเป็นทำให้เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะกลุ่มไลน์ก็ผมก็เพิ่งสร้างขึ้นมานี่แหละเห็นไหมเวลาก็ 10 โมงเช้านะครับเนาะ แล้วก็ถ้าใครสามารถสแกนตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ถ้าใครสแกนตรงหน้าจอตรงนี้ได้ก็สแกนก็เข้ากลุ่มมาเลยแล้วกันนะครับ ได้เลยแล้วก็แต่ถ้าใครสแกนไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไอ้ตัวเนี้ย นะครับผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ไปกดลิงก์เพื่อเข้าก็แล้วกันนะครับ ก็ หลังจากนี้มันก็จะมีไลน์กลุ่มของช่องขึ้นมานะครับ ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรกันได้นะครับ แต่ว่าอยากจะ ให้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันแบบว่าเรื่อง ที่มันพูดคุยอะเข้าใจไหมไม่ใช่แบบเห็นอะไรสนุกเห็นอะไรมีประโยชน์ก็แชร์เข้ามาแชร์เข้ามา ซึ่ง มันจะทำให้กลุ่มเนี่ยค่อนข้างจะรกนะครับ ซึ่งบางคนเขาก็ไม่ได้สนใจอยากจะรู้เรื่องราวอะไรที่มัน เรื่องราวเตือนภัยเรื่องราวมีประสบอะไรนะเรื่องราวดีๆเรื่องราวตลกอะไรพวกเนี้ย คือ อยากให้เป็นกลุ่มแบบกลุ่มพูดคุยกันจริงๆอะครับนะ คือ มันแชร์เข้ามาบางทีแบบคนไม่สนใจก็มีเยอะอย่างผมก็อยู่หลายๆกลุ่มเลยนะ บางคนแบบตื่นเช้ามาปุ๊บสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคาร แชร์เดี๋ยวก็แชร์แบบคลิปตลกแชร์เตือนภัยแชร์เรื่องราวดีๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่เคยดูเลยนะครับ แต่บางคนดูก็โอเคเขาก็โอเคแหละเขาก็เรียกว่ามีจุดประสงค์ที่ดีอยากจะแชร์เข้ามา แต่ว่า อยากให้มันเป็นการแบบพูดคุยกันมากกว่านะครับ สอบถามพูดคุยได้ทุก ๆ เรื่องแม้กระทั่งเรื่อง ราวในชีวิต เรื่องการเรียนเรื่องความรัก เรื่องการเงิน เรื่องการใช้ชีวิตควรทำยังไงดีทะเลาะกับคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ย คือให้มันแบบเป็นเรื่องราวที่สามารถคุยและปรึกษากันได้จะดีกว่า อยากให้เป็นอย่างนั้น คือไม่ใช่แชร์เข้ามา แล้วก็ดูไม่ดูก็ไม่รู้ไม่สนใจไม่สนใจเงี้ยนะ อยากจะให้แบบ เป็นกลุ่มพูดคุยกันอ่ะ ก็เบื้องต้นก็เป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าถึงเวลาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในกลุ่มเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยว เจอกันในกลุ่มก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะ สามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง ทุกเรื่องจริง ๆ นะครับ เพราะว่าเราคนแต่ละคนมีประสบการณ์ชีวิตไม่เหมือนกัน ก็อาจจะมาพูดคุยมาสอนกันได้นะครับอ่ะโอเค อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มก็สแกนตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือถ้าใครสแกนไม่ได้ก็ลิงก์ตรงนี้อยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ